สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆ FC ทุกคน วันนี้ก็พามา เที่ยวลพบุรีอีกตามเคยนะครับ เพราะว่าเป็น EP ที่ 3 นะครับ ผมไปเที่ยว วันนั้นก็ เดินดูรอบนอก แล้วก็ EP นี้ก็จะพาไปดูข้างในกัน เดี๋ยวพาดูรอบนอก เพราะว่าบูรณะมาตลอดนะครับ ทุกยุคทุกสมัย ก็บูรณะมา เป็นสถานศักดิ์สิทธิ์ ของ สมัยขอม ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นหินแกะสลัก องค์ใหญ่มากเลยครับ ก็เห็น ช่วงเศียรไม่มีนะครับ ส่วนมากพระพุทธรูปใน เศียรนี่จะไม่ค่อยเห็นนะครับเห็นแต่ช่วงล่าง ช่วงเศียรและแขนเนี่ยจะหายไปนะครับ ไม่รู้หายไปไหนนะครับ จะเป็นองค์ใหญ่ตอน นี้ก็ขอเจ้าหน้าที่เข้าไปด้านในครับ ขอเข้าไปด้านใน ด้านในก็จะมี รูป ครุฑนะครับ ที่เอาไว้ประดับบนยอด บนเหลี่ยมของ ไอ้พระปรางค์นะครับ ตั้งไว้อยู่ ด้านในนะครับ อันนี้เป็นประตูทางเข้า ประตูแรกนะครับ มี 4-5 ประตูนะครับ ผมจะเดินเข้าไป แรกก็ จะเป็นฐานโยนีเก่านะครับ เห็นได้ฐานโยนีนะครับ ถ้าเป็น สมัยก่อนนะ ก็จะมีศิวลึงตั้งไว้แล้วก็จะเป็นฐานโยนีเอาไว้ทำพิธี สมัยโบราณนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นฐานโยนีนะครับแล้วก็จะเป็นประตูต่อไปประตูที่สองนะครับ ประตูที่สอง ประตูที่สาม ผมก็เดินสำรวจไปเรื่อยนะครับ ก็ ไม่ กว้างเท่าไหร่นะครับก็น่าจะประมาณเมตรหนึ่ง เมตรกว่าๆนะครับเนี่ยเมตร เกือบ2 เมตรครับ เข้าไปนะครับ เนี่ยก็จะเป็นเสาแกะสลัก ประตู ด้านบนก็จะเป็นไม้ ทำเหมือนฝ้านะครับด้านบนนะก็ น่าจะ สันนิษฐานทำสมัย อยุธยานะครับ ก็จะมีปูนปั้นด้วยครับ ถ้าเป็นสมัยขอมทำเสร็จหมดก็น่าจะเป็นหินทั้งหมดไม่มีปูนปั้นนะครับ นี่มันมีปูนปั้นด้วยครับแล้วก็มีไม้ ทำเป็น ฝ้า เพดานครับ ไม้สีแดง แกะสลักเป็นเหลี่ยมแล้วก็ทำเป็นฝ้าแล้วก็มีซุ้มประตู ยังไม่ได้แกะสลักเลยครับซุ้มประตูเนี่ย เป็นหน้าต่าง ฝั่งซ้ายมือขวามือเดินออกไปนะครับ นี่ก็จะเป็น ฐานโยนีอีกนะครับ เป็นฐานโยนี ตัวที่สองครับ ตรงนี้ น่าจะเป็น ด้านหน้านะครับด้านหน้าที่เห็นพระพุทธรูปนะครับน่าจะสร้างสมัย อยุธยาตอนต้นนะครับเนี่ยนี่ฐานโยนี ตรงนี้ก็จะเป็น พระนาคปรกนะครับเนี่ย เป็นพระนาคปรก ที่ประดิษฐานพระนาคปรก แต่ เศียรไม่มีนะครับเหลือแต่ช่วงคอลงมาข้างล่างเศียร น่าจะ หายไปนะครับ เพราะว่าพระพุทธรูปที่เห็นในนี้ส่วนมากนะครับเศียรจะไม่มีเลย แม้แต่ในวัด ไอ้ พระศรี รัตน มหาธาตุนะครับ มีแต่ พุทธรูปไม่มีเศียรนะครับผมก็เข้าไปกราบไหว้ ก็แสดงความเคารพต่อสถานที่นะครับที่ได้เข้าไป ก็เป็นบุญ อย่างยิ่งนะครับที่ได้เข้าไปนะครับ ไปด้านในนะครับ จริงเขาก็เปิดให้เข้าอยู่แต่ ส่วนมากเขาจะให้เข้า ทีละคนสองคนครับเพราะ ไม่อยากให้เข้าไปแออัดนะครับ เป็นสถานที่ปลอดเชื้อ ความแคบ เราก็เข้าไป ผมตอนนี้ผมเข้าไปคนเดียวนะครับ ไม่มีใครเข้าไป ด้วยเลยก็ดีนะครับปลอดภัยดี ผมก็กราบไหว้บูชาสถานที่บอกกล่าว ขอเข้าชม เพราะว่าเราเข้าไปในสถานที่ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อน คนสามัญชนธรรมดาไม่ได้เข้าไปหรอกครับ ก็ต้องเป็นกษัตริย์ หรือพราหมณ์ เท่านั้น ที่เข้าไปทำพิธีได้นะครับ ก็จะเป็นประวัติ ผมไม่ได้อ่านครับผม ถ่ายมาไว้เฉยๆนะครับเป็นประวัติ เนี่ยถ้าเต็มองค์ก็จะเป็นพระนาคปรก ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็น หินแกะสลักไว้ ด้านนี้น่าจะเป็น ไอ้ตามที่เขาเขียนไว้ก็เป็น มีโยนีนะฐานโยนี และเป็นรูปเคารพของ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับ ตรงนี้นะครับประดิษฐาน ก็ฝั่งนี้ก็ สุด แล้วนะครับ ผมก็ เดินกลับ มีเสา ที่ยังไม่เกะสลัก หลายต้นนะครับ ที่เป็น เสาลูกเรียกอะไรลูกมโหดป่ะ จะเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องไว้นะครับ ไม่ได้ตั้ง นี่ฐานโยนีนะครับ ภาพอาจจะ สั่นๆนะครับเพราะเป็นโทรศัพท์ ไม่มีไม้กันสั่นนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับที่มันสั่น เนี่ยตรงนี้จะเป็น ครุฑนะครับเนี่ย เป็นครุฑที่ไว้ตาม ข้างบนช่วง เหลี่ยมของ พระปรางค์นะครับ มีอยู่ 4-5 องค์ 4-5 ชิ้นนะครับ เนี่ยด้านบนก็จะเป็นไม้ ทำเป็นเพดานนะครับ สมัยอยุธยาตอนปลายตอนต้นนะครับ ที่ เขาสันนิษฐานไว้ พระปรางค์สามยอดนี้น่าจะทำหลายรุ่นหลายสมัยมากเลยนะครับ เพราะว่า จะเป็นการบูรณะต่อๆกันมานะครับ ทำมา พอรุ่นแต่ละรุ่นแต่รุ่นมาก็กษัตริย์แต่ละรุ่นมาก็บูรณะ ให้มันคงทนถาวรครับ เห็นมันชำรุดทรุดโทรมตรงไหนก็จะบูรณะ ให้ลูกหลานเห็นจนถึงทุกวันนี้เลยครับ จนเราได้เห็นอยู่ทุกวันนี้ก็แข็งแรง ทนทาน เพราะว่ายอด ข้างบนนะครับก็แข็งแรงอยู่แล้ว ลิงขึ้นไปปีนไปไต่ก็ไม่มีหักมีอะไรร่วงลงมาเลยนะครับ เป็นพันๆปีแล้วนะครับ พุทธศตวรรษที่18นี่ก็พันกว่าปีแล้วครับรวมทั้งหมดเนี่ย ที่พระปรางค์สามยอด เกิดขึ้นพันกว่าปี 2,000 กว่าปีครับ เกิดขึ้นมาเลย เนี่ยผมก็ เดินสำรวจ ด้านใน ดู ว่าสมัยที่ก่อนเขา ใช้อะไรทำใช้อะไรยก สมัยแต่ก่อนหินเอามาจากไหนนะครับ ก็เป็น คำถามที่ตอบยากตอบลำบากนะครับ คณะวิทยาศาสตร์ยัง หาคำตอบไม่ได้เลยนะครับ ว่า เขาทำกันได้อย่างไร ถึง ได้งามงดงามและแข็งแรง ได้เป็นพันๆปีนะครับ ถ้าเปรียบเทียบสมัยเดี๋ยวนี้ มีเครื่องจักรทุกอย่างแต่ ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อย่างน้อยก็ได้เต็มที่ก็100 ปี ก็ผุพังไปแล้วเนี่ย สมัยแต่ก่อน เป็นพันปีเลยนะครับ ก็ยังอยู่ ให้เราได้เห็นกัน ให้ลูกๆหลานๆเหลนหลน ได้เห็นกันครับ ก็เปิดทุกวันนะครับ คนไทย10 บาทต่างชาติผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่ได้ถามเขาว่าเสียเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณ20 บาทขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ผมก็ไม่ได้ถามลืมถามว่าต่างชาติเท่าไหร่ครับ ก็พา ใครว่างก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับ ที่ลพบุรีนะครับพระปรางค์สามยอด คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ เป็นคลิปที่มาเที่ยว ลพบุรีนะครับ มาวันเดียวได้เที่ยวหลายที่เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำนาญ Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ ปิดท้ายด้วยบรรยากาศที่ สวยงามรูปภาพเก่าๆ พระพุทธรูป หินแกะสลัก รูปพระปรางค์สามยอดนะครับ ก็ฝากไว้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับที่เข้ามาชมกันนะครับ